บรรยากาศการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาศิลปะ นาฏศิลป์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะ หลังจากที่ครูได้อธิบายเนื้อหาเรื่องที่นักเรียนเรียนวันนี้ คือเรื่องหลักและวิธีการสร้างสรรค์การแสดงนะคะ นักเรียนก็จะแบ่งกลุ่มออกเป็น ห้าถึงหก คนต่อกลุ่มนะคะ นักเรียนก็จะช่วยกันทำงานกลุ่มนะคะ หลักวิธีการสร้างสรรค์การแสดงนะคะ คุณครูก็จะให้ที่มาของการแสดงจากอะไรนะคะ และมีอุปกรณ์ความเป็นมายังไง หลังจากนั้นนักเรียนก็ออกแบบเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะคะ แล้วก็ออกแบบอุปกรณ์ประกอบการแสดงนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ดนตรีที่ใช้ในการแสดงนักเรียนอยากจะเพิ่มเติม เครื่องดนตรี จังหวะทำนองประมาณไหนนักเรียนใส่เนื้อหาแล้วก็ออกแบบได้ตามที่นักเรียนจินตนาการได้เลยค่ะ นักเรียนก็จะช่วยกันนะคะ บางคนก็วาดภาพเครื่องแต่งกาย บางคนก็วาดเครื่องดนตรี บางคนก็วาดอุปกรณ์ในประกอบการแสดงนะคะ ที่มาของการแสดงนะคะที่คุณครูให้หัวข้อไปคือ เป็นการละเล่นพื้นบ้านนะคะ เป็นการละเล่นของพื้นบ้านของแต่ละภาคนะคะ จะมีการละเล่นชนิดหนึ่งคือการละเล่นผีนางสุ่มนะคะ ชื่อเดิมคือชื่อผีนางสุ่มหรือนางสุ่มเฉยๆนะคะ และนักเรียนก็จะมาตั้งชื่อเรื่องเป็นของกลุ่มตัวเองนะคะ ตามความคิดจินตนาการของนักเรียนนะคะ คุณครูก็จะคอยให้คำแนะนำและสังเกตพฤติกรรมการทำงานกลุ่มของนักเรียนนะคะ จากที่สังเกตนะคะ นักเรียนก็แบ่งหน้าที่กันนะคะ บางคนก็วาดรูปภาพนะคะ บางคนก็เขียนเนื้อหาลงในกระดาษบุ๊กที่คุณครูได้เตรียมไว้ให้นะคะ หัวข้อในการสร้างสรรค์ในกระดาษบุ๊กนะคะ คุณครูก็ ให้ออกแบบสี่หัวข้อนะคะ หัวข้อแรกก็คือ ชื่อเรื่องนะคะ หัวข้อที่สองก็ เครื่องแต่งกาย หัวข้อที่สามคือจังหวะทำนองดนตรีนะคะ หัวข้อที่สามก็จะเป็น อุปกรณ์ประกอบการแสดงนะคะ ข้อสุดท้ายก็คือท่ารำที่ใช้ประกอบการแสดงนะคะ มาดูผลงานของนักเรียนนะคะ รอติดตามผลงานชิ้นต่อไปของนักเรียนได้เลยค่ะ